สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเรื่องเล่าขานชาวบ้าน เอ่ยการสวดบทสะเดาะเคราะห์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมชีวิตมงคล คงไม่มีใครไม่เคยได้ยินคำว่า สวดภาณยักษ์ สวดภาณยักษ์ เป็นบทสวดโบราณที่คนไทยบางกลุ่มนิยมสวด และนิยมเข้าฟังการสวด เนื่องจากมีความเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต กระผมทีมงานเรื่องเล่าขานชาวบ้านจะพาไปทำความรู้จักที่มาความเชื่อเกี่ยวกับการสวดภาณยักษ์ให้มากขึ้น สวดภาณยักษ์คืออะไร สวดภาณยักษ์หรือที่เรียกว่า สวดอาฏานาฏิยสูตร เป็นชื่อบทสวดที่มาจากคำสองคำรวมกันได้แก่ภาณหมายถึงการสวด การบอกกล่าว และคำว่ายักษ์หมายถึงอมนุษย์พวกหนึ่ง เมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นบทสวดภาณยักษ์ ซึ่งคนไทยจำนวนหนึ่งนิยมสวดเพราะเชื่อว่าอานิสงส์ของการสวดภาณยักษ์จะช่วยป้องกันภัยและสิ่งชั่วร้าย อีกทั้งช่วยขับไล่ภูตผีวิญญาณไม่ดีให้ออกไปจากตัวผู้สวด ที่มาจากยักษ์ชั่วร้ายและอมนุษย์ที่ประสงค์ร้ายได้ โดยลักษณะการสวดจะเป็นทำนองสรภัสสะ บทสวดมีความยาวและมีจังหวะการสวดที่แตกต่างจากบทสวดแบบอื่นๆ บทสวดภาณยักษ์น่ากลัวจริงหรือไม่ แม้ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าการสวดภาณยักษ์ในประเทศไทยมีขึ้นครั้งแรกเมื่อใด แต่ก็เชื่อว่ามีมานานหลายร้อยปี โดยได้รับอิทธิพลจากพระสงฆ์สายเถรวาท เริ่มแรกอาจเป็นการสวดเพื่ออำนวยชัยแก่พระเจ้าแผ่นดินประจำปี ในปัจจุบันการสวดแบ่งออกเป็นสองแบบ ได้แก่การสวดในพิธีหลวงที่สำคัญสำคัญ มักจะสวดในช่วงเทศกาลตุต่างๆ โดยเชื่อว่าเป็นการสวดป้องกันภัยอันตรายให้ประชาชน และการสวดในพิธีราษฎร์ที่ประชาชนนิยมจัดกันเองตามวัดต่างๆ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล ป้องกันเสนียดจัญไร และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มาเข้าใกล้ ทั้งนี้บทสวดภาณยักษ์ เป็นบทสวดที่ยาวมาก มีลักษณะเด่นอยู่ที่จังหวะการสวด ซึ่งจะมีลักษณะเสียงที่ดุดันเกรี้ยวกราดกระแทกกระทัดเสียง ทำให้หลายคนเรียกว่าสวดภาณยักษ์ใหญ่ ตามความเชื่อที่ว่าอาณาเขตต่างๆ มักจะมีทั้งสิ่งมงคลและสิ่งชั่วร้าย บางครั้งบ้านเมือง อาจเกิดเหตุไม่ดีขึ้น ก็เพราะภูตผีและสิ่งชั่วร้าย รวมถึงยังมีความเชื่อทางพุทธศาสนาว่ายักษ์บางพวกก็มักจะมาเบียดเบียนพระพุทธศาสนา จึงต้องมีการสวดภาณยักษ์เพื่อให้ยักษ์เลื่อมใสและคุ้มครองพระพุทธศาสนา ตามเรื่องเล่าในพุทธกาลเกี่ยวกับการสวดภาณยักษ์ เชื่อว่า ผู้ที่ห้ามปราบยักษ์ที่มีมิจฉาทิฏฐิให้หันกลับมาเลื่อมใสในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือท้าวเวสสุวรรณ ทำให้ก่อนสวดหลายคนมักจะมีคำกล่าวว่าคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณก่อนเสมอ การสวดภาณยักษ์ในลักษณะที่เสียงดุดัน เสียงดัง จึงถือเป็นการสวดเพื่อขับไล่ผี ขับไล่ยักษ์ให้กลัว ไม่กล้ามากล้ำกรายในพื้นที่นั้นๆ โดยในอดีตจะมีการยิงปืนใหญ่ให้เสียงดังก่อนเริ่มสวดด้วย เพื่อทำให้สิ่งชั่วร้ายตกใจกลัวนั่นเอง แต่ในอีกนัยหนึ่งก็สวดดังกล่าวก็ถือเป็นการเสริมขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้สวดนั่นเอง ปัจจุบันพิธีกรรมสวดภาณยักษ์มีจัดขึ้นตามวัดต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด หากปีใดที่มีการสวดภาณยักษ์ ทางวัดก็จะประกาศให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าร่วมพิธี ยกตัวอย่างเช่น วัดศรีเขตนันทาราม จังหวัดนนทบุรี วัดบางประดา จังหวัดกำแพงเพชร วัดธรรมศาลา จังหวัดนครปฐม วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดนครปฐม วัดสุทธาราม จังหวัดกรุงเทพ วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสาคร วัดจอมเกต จังหวัดอยุธยา เป็นต้น และยังมีวัดอื่นๆอีกมากมาย สำหรับวันนี้เรื่องเล่าขานชาวบ้าน ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ซับตะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับ ขอบคุณครับ